โอเคครับมา map Cavern of the Occult นะครับผม ถ้าแห่งความลับนะ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ มันออกเสียงยากนะก็ถ้าสงสัยก็ไปหาดูใน Google เท้าทาน <laughs> เอาละกันว่ามันออกเสียงยังไงนะฮะก็ขอพูดรอบเดียวนะ ยิ่งพูดยิ่งยิ่งอายตัวเองเออประมาณนั้นแหละ เฮ้ย นี่ map ตรงนี้ผมว่ามันเอาเรื่องอยู่นะ มันเป็น map map เดียวคือปกติมันจะมี map ข้างบนข้างล่างใช่ป่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะอยู่ตรงกลางพอมันอยู่ตรงกลางเนี่ย ความยาวของ map มันก็ยาวมากโอเคครับ ตรงนี้ รู้สึกมีตัวป่วนเลยนะ มีตัวตลกมาป่วนเราด้วย มันจะคอยสาบเราอะแล้วก็ไอ้พวกเทียน ถ้าดับมันก็จะมี monster ที่เป็นธาตุมืดอะธาตุ shadow อะแล้วไอ้ตัว shadow นี้แบบแกร่งมาก คือต้องยิงสองทีอะตัวปกติเราจะยิงทีเดียวตายเงี้ยแล้วมีกรรไกรด้วยครับไม่ไม่เอา ถ้าเป็นสีสีเหลืองมันได้แค่ point ไม่เอาฮะถ้าเป็นสีฟ้านี่ถึงไหนถึงกัน เพราะว่ามันเป็นตัว skill ระวังจุดนี้ให้ดีนะฮะแน่ <laughs> มีพ่อมดจะมาสาบว่ะเมื่อกี้เค ผ่านไปหนึ่งจุดละตรงนี้ผมต้องใช้ความพยายามเล่นหลายรอบนะในการซ้อมมือเนี่ย <laughs> คือถ้าเล่นแรกๆนี่ไม่ต้องพูดถึงอะตายบ่อยมาก ตรงเต่าหินนี่มันแปลงร่างได้เห็นปะโอเค เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย <laughs> โอ้ย โดนหินทับเอาไหมใจเย็นๆนะฮะเล่น <laughs> เพื่อนๆต้องลองเล่นเอง พูดจริงๆว่ามันท้าทายความสามารถมาก นอกจากความสามารถแล้วยังท้าทายสติปัญญาด้วย
Nope.
<laughs> ทำไมถึงท้าทายสติปัญญา เพราะว่าเราต้องคุมอารมณ์อ่ะ คือช่วงแรกๆแม่งตายบ่อยมาก ถ้าลองไปเล่นโหมดพวกโหมด Night โหมด Legend นี่ไม่ต้องพูดถึงอ่ะ แค่โหมด Night นี่ด่านแรกยังผ่านแบบยากมาก โคตรยากอะยากแบบ ไม่รู้จะยากไปไหนมันแบบ แต่ว่าถ้าเล่นได้นะ ถ้าเล่นได้นะถือว่า เก่งเลย ผมว่าจะเล่นแบบธรรมดาไปก่อน แล้วผมค่อยไปเล่นโหมดไหน ผมรู้สึกว่ามันท้าทาย ท้าทายดี ยิ่งเราเล่นยิ่งท้าทาย เพราะว่าเกมเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีเกมแนวแบบ สอง ดี เป็นแนว อาร์เคดแนวประมาณนี้มาแล้วอะ ส่วนมากมันจะเป็นแบบ สาม ดี สวยๆ เล่น ทำ quest ไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้ฮะ ผมว่า เกมตัวนี้มัน มันทำให้แบบรู้สึกถึงช่วงยุคยุคแรกของของไอ้พวกเกม Family Com อะไรประมาณเนี้ย โอ้โห นี่ขนาดซ้อมอย่างดีแล้วนะ อ่าไฟข้างบนนี้แนะนำนะฮะ อย่าไปดับมันนะครับ ไอตัวกากอยถ้าชาโดว์ออกมาเนี่ย เก็บมันยากมากครับ เสียเวลาโคตรๆอะบอกเลย เดี๋ยวรอจังหวะครับ ให้ตัวไฟมันขึ้นก่อน โอเค เราจะเห็นไส้เทียนอยู่เล็กๆอ่ะ กะจังหวะเนี่ยตรงเนี้ยมันมองไม่ค่อยเห็นแล้วมันจะจะยากเวลาเรากระโดดอ่ะ รีบไป ตรงนี้รีบไปเลยครับ เพราะว่าเทียนมันเร็วมาก โอเคผ่านไปแล้วฮะ ชิวๆเลยตรงนี้ มาถึงตรงป่วนประสาท <laughs> ตรงนี้นี่ กะจังหวะดีๆนะฮะ มันจะมีมังกรเลื้อยใช่ไหม ตัวที่หนึ่งเราก็ต้องกระโดดลงมาตัวที่สอง พอมาตัวที่สอง กะจังหวะดีๆ เนี่ยเนี่ยมังกรตัวเนี้ย ให้รอรอจนกว่ามันจะหมุนครบนะ โอเค ตอนแรกผมว่าผมจะโหลดมาริโอมาเล่นเนี่ย <laughs> แต่ว่าไอตัวมาริโอมัน มันลงไม่ได้ก็เลยไม่ได้เล่นมาริโอ ตั้งใจว่าจะเอาพวกเกม เก่าๆมามามาเล่นอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันหาหาคนเล่นยากแล้วอ่ะ เออมันน่ามันน่าสนใจดี เจอกล่องสมบัติก็ไม่ต้องโลภฮะ เดี๋ยวจะตายเอา หล่นมาทีเนี่ยแบบเสียเวลาไอ้ตรงมังกรเนี่ยแหละเพราะว่า มัน ต้องรอมันมันวิ่งอ่ะรอมันแบบเคลื่อนที่อะไรประมาณเนี้ยรอมัน ตกทีเดียวก็ตายอ่ะ ถ้าเป็นพูดตัวสีฟ้ารีบเก็บอะ คือถึงตายก็ต้องเก็บให้ได้ <laughs> ยอมตายไปเพื่อที่เก็บก็ได้นะครับเพราะว่า มันจะได้ไม่เสียเวลาอีกไงเพราะว่าเรามารอบหน้าเราก็จะได้มี skill ไว้ โอเคครับ คิดว่าน่าจะ อยู่รอดปลอดภัย <laughs> เห็นไหมคือนี่ถ้าพลาดนี่ ยากนะครับต้องรอจังหวะรออะไรเงี้ย โอเคขึ้น ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงตรงนี้ลืมกระโดดนึกว่ามันไม่เป็นไร โอเคครับถึงจุดเซฟ ย่อยละ ทีนี้ มาถึงไอ้ตรง ยมทูตอ่ะ เนี่ยยมทูตสีขาวอ่ะตัวมันเล็กด้วยนะ ต้องนั่งยิงไม่งั้นยิงไม่โดน นี่เจอ <laughs> เฮ้ยเจอเจอพูดพูดสีฟ้าเดี๋ยวฆ่าตัวตายก่อนก็ได้ <laughs> อย่างน้อยก็ได้ไง ยอมเสียเวลานิดนึง ทีนี้เราก็จะผ่านฉลุยครับ ไอ้กบนี้ไม่น่าจะช่วยอะไรได้ มันเสียเวลาตรงที่มันต้องรอมังกรมันเคลื่อนอะ แล้วแมปแบบนี้มันก็เหมือนกับว่าเอาทั้ง ทั้งแมปข้างบนข้างล่าง สองอันมารวมกันเงี้ยมันก็เลย มันก็เลยทำให้แมปมันดูยาวขึ้นนะครับ พอยาวขึ้นมันก็ต้องใช้เวลาเล่นพอสมควรถ้าเราพลาดบ่อยๆเนี่ยก็ เหนื่อยบอกเลยเหนื่อย คือไม่ได้ตั้งใจจะเอาไอ้ตัวนี้เลยนะ ไม่ได้ตั้งใจจะเอา จะเอาลูกตุ้มเลย พอดีกระโดดกระโดดหลบไอ้ยมทูต ได้มาเฉยฮะ เตรียมตัวกระโดดฟึบโอ๊ย เฮ้ย พลาดหลายรอบแล้วเนี่ย โอเคกระโดด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย เอาแล้วนัดสุดท้าย แบบนี้ เฮ้ยถึงจุดเซฟครับ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ เอาละฮะเจอบอสแล้ว รอบนี้ บอสค้างคาวฮะ โอ้ โอ้โหเม็ดเดียว ไม่ต้องสืบ โอเค ผมแอบไปโม skill มาเรียบร้อยแล้วผมใช้ Doppelganger นะครับ เอา Doppelganger ดีกว่าฮะ ยิงมันไปเลยนะยิงแบบยิงทีๆไปเลยนะครับ เพราะว่าจังหวะที่ที่เราเรายิงไปเรื่อยๆแล้วมันชาร์จอะเราจะยิงฟรี อย่าไปแบบเห็นมันกันแล้วเราก็แบบเลิกยิงนะยิงยิงยิงไปเลยยิงไปเรื่อยๆเลย ยิงได้ยิงไปเรื่อยๆแล้วพยายามหลบ พยายามหลบตอนมันชาร์จกงจักร skill บอลเกนกิ ยิงไปเรื่อยๆเลยครับ เฮ้ยเมื่อกี้ผมโดนอะไรวะ หรือว่าลูกบอลของมันมองไม่เห็นเหรอหรือยังไงเนี่ย ใช้แค่เลเวลหนึ่งผมก็ว่าโอเคนะ ใช้เลเวลสามมันก็แรงอะแต่ว่ามันมันก็เสียเวลา ในการชาร์จ ก็เสียเวลาในการชาร์จบางทีมันก็ไม่ไม่ทันอะหลบ skill ไม่ได้เงี้ย อัพคืนชีพอัพอะไรมาด้วยนะ โอ้ยจะรอดไหมวะ <laughs> เหลือน คือโดนโดนได้อีกรอบ ตายแน่เลยโดนได้อีกรอบ ยิงมั่วเลยฮะจังหวะนี้ แลกก็ได้ จะรอดไหมวะ ซัด ยิงให้มั่วฮะยิง ซอยซอยซอยไปซอยไปซอยไปซอยซอยแลกแลกเฮ้ย <laughs> ไม่มี step กับเขาเลยอาศัยยิงแลกอย่างเดียวเลยเนี่ย โอเคผ่านแล้วครับสำหรับด่าน ถ้ำแห่งความลับ โอเคคลิปหน้าจะไปเจอ บอสอะไรเดี๋ยวติดตามรับชมกันด้วยนะครับผม